จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่26เด้อค่ะ เดือนเมษาจ้ะพ.ศ. 2566ค่ะ มื้อนี้พวกเฮาก็สิได้พากันมา แก่ฝุ่น ใส่ไฮ่นาใส่ตะกร้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ฮอดฤดูกาลทำไร่ทำนาแล้วจ้า เด็กน้อยก็สิได้พากันแก่ฝุ่นใส่ไฮ่ตะกร้า
แล้วหรือยัง
เดี๋ยวข้าง มาเลยมึง
คนละอัน
บอกเลย
พอละมั้ง
เอาขึ้นหลายๆ ข้างหน้า แล้วขึ้นขวดข้างนี้ เออ
ก็เบิดเลย
อีกข้าง
มันเบิดเลย อือฮึ
พึ่งเนาะ
เฮ็ดแห้งหลายไง
กูขวดก่อน
อุ้ยฟ้าแลมาก
สวัสดีครับ อืม
พ่อว่าหยังคะ
อืม
มา เดี๋ยวเต็มนี่ ให้กูตักซอยเออ ว่าพ่อเขียวที่
มีจักมั้ง โอ้ย
ตักซอย
นี่มึงอย่าคัดซอยนั่น เข้าตัง อุ้ยดอก
เอือก ครับ อยากขีดเปียกไว้ อย่าไปขวดซุ่มฝุ่น
ส่วนขึ้นนำกันโลด อันนั้นไว้แต่พ่ออัดเม็ดหมูมัน
คุณหาง
เสียเสีย
ฤดูการทำไร่ทำนาละเด้อพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ก็ได้พากันแก่ฝุ่นใส่ไฮ่นาต่อค่ะบัดนี้ แต่ว่าพวกเฮาเอาอันขี้ควายไปใส่ไฮ่ตะกร้าไหมค่ะ หลกง่ายง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใครก็บ่ใส่อยู่ ปีใดเอาขี้ควายไปใส่ ขี้ไก่ขี้หมูก็ซ่างใส่ก็หลกง่ายเบิด ว่าแต่เฮาใส่ ปุ๋ยชีวภาพ
แม่นะขึ้น
อ้าว พอละเต็มแล้ว ค่อยเที่ยวไหม เอาไผสิขับบัดนี้
มันยกเลย เนี่ย
ตาดมันดูติดปะ เอาเที่ยวละหน่อยเอา ได้จักเที่ยวมื้อนี้ พอสองเที่ยวบ่
อุ้ย นี่เที่ยวเลย
พุ่นน่ะ ฟ้าแลมาแล้วพุ่น
โอ้โหแหละ มันยกเลย
อยู่ไปได้ปะ
อยู่แม่ โอ้ย เฮ็ดดู
โอเค เอาเลย
เหลือ
ตาดูติดบ่ โอ้ ติดอยู่ตอน
ตอนแม่
แล้วจะตั้งเลยแม่
โอ้ อ้อมไม่พุ่นติ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตะกร้าก็อยู่ใกล้คอกควายนี่ล่ะ ตกตาเดียวก่อน อ้อยเฮาได้กินน้ำมีแฮงแล้วอ้อย โอ้แดดค่ำแล้วยังแดดอยู่บาดนี้ พอดีไฮ่ตะกร้าก็อยู่ติดป่าอ้อยนี่แหละค่ะเดี๋ยวแม่บ้านสิพาย่างไปเบิ่งอ้อยเด้อค่ะ อ้อย ตายคืนพ่อแม่พี่น้องแห้งแล้งคักหลาย ปีกายพวกเฮากันดำนาล่ะจ้าให้นี่ นี่ โอ้ แต่ว่าเอาอ้อยใส่ก็สิได้หลายกว่าข้าวอยู่ค่ะก็เลยพากัน โละให้นาเอาอ้อยใส่ค่ะนี่ อ้อยตายแล้งไหมพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็นานตกให้พอดีตกมาให้มือสองมือว่าหั่นนี่ ซื่นขึ้นแล้วค่ะนี่ พ่อบ้านก็ได้มาฉีดฮอร์โมนให้สองเที่ยแล้วแต่พัดปลูก พอดีมื้อวานเด็กน้อยกันได้แก่มาใส่รถหนึ่งแล้วค่ะ มื้อนี้ก็รถที่สองทั่วแล้วจ้ะนี่ ก็ให้ใหญ่เติบเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง กระถุงหนึ่งพอดีแล้วค่ะข้าว ตกกล้าข้าวใหญ่ก่อนตาหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวใหญ่ ตกพร้อมกันบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องดำบ่ทันจ้ะปีกาย ปีนี้พวกเราก็เลยสิทยอยตกทีละตาไปพ่อแม่พี่น้อง บ่หันคือแดดบดแล้ว วันนี้คืออั่น แดดแอมแซมขึ้นอีกแล้ว4 โมงแลงแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ปีกายอั่นไร่นี่มันเป็นสองไร่ต้นปีกาย โอ้ อันพ่อบ้านเพิ่นได้โละใส่กันค่ะนี่ก็เลยเป็นไร่เดียวปีนี้ ปกติปีกายเป็นสองไร่เด้อค่ะนี่ ปุ๋ยก็แพงแพงพ่อแม่พี่น้องปีกายพวกเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะได้รองพื้นถุงเดียวขอหลออีหลีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนอกนั้นใส่แต่ขี้ควายค่ะ เอาเอาว้าย
ยอ
รถเหยียบมันขวมคือเป็นสั่นดีดดองดองบัดนี้
เรียกเดี๋ยวพี่
รถเหยียบปิ้น
จ้องโอ้
รถคือคนคักเนาะรถก็ได้ ตอดปอดอยู่ รถกับคนก็คือกันคัก
เดี๋ยวแม่
เอาพาคนหน่วยลงอยู่ซะ ไปมื้อละเที่ยว ทั่วละละให้นี่ เฮ็ดมื้อละเที่ยวใครก็บ่ได้เฮ็ด เอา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  เอาเอาคุณได้วะ ไปเบิดแล้วบัดนี้ จ้าไปแม่ เต้งเต้งโอ้ยโอ้ย <laughs> พอดีสองรถให้นี่ ทั่วพอดีเลย จ้าวันนี้พวกเราก็ได้เด็กน้อยก็ได้ขนฝุ่นใส่ตะกร้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อฮื้อก็สิพากัน เอากล้าค่ะพากันตกกล้าแล้ว คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพวกเราขอขอบคุณที่มาติดตามนำจ้ามื้อนี้พวกเราได้กล่าวว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย